ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ Chlorhexidine in alcohol นะครับในขั้นตอนของ skin preparation ก่อนการผ่าตัดนะครับ ซึ่งใน guideline ระดับ international ทุกอันก็ document ไว้ตรงกันหมดว่า Chlorhexidine in alcohol เนี่ยเป็น solution ที่ดีที่สุดในการ prevent SSI นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าวิธีใช้ที่ถูกต้องและปลอดภัยนะครับ ไม่ให้เกิด skin burn หรือ adverse reaction เนี่ยทำอย่างไรกันครับ ครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็จะมา paint นะครับ โดยเราก็ใช้หลักการตามปกติเหมือนเดิมนะครับ paint จากจุดที่เราจะลงมีดแล้วก็วนออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งถ้าเรา เทประมาณ1ใน3หรือ1ใน4ของถ้วยเนี่ยมันก็จะ พอดีนะครับ สำหรับใช้ได้พื้นที่ได้ทั้งท้องเลย นะครับ โดยที่ไม่เหลือเท แล้วก็ไม่ชุ่มเกินไปด้วยทำให้ Chlorhexidineในแอลกอฮอล์เนี่ยแห้งพอดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่า จะออกฤทธิ์ได้ดีที่สุด น้ำยาจะออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดตอนที่มันกำลังแห้งนะครับ ตอนที่มันกำลังระเหยนะครับ อันนี้จะเห็นว่าหมดถ้วยพอดีนะครับ พอหมดถ้วยพอดีก็จะไม่เหลือให้เทนะครับ ไม่เหลือให้เทก็จะ ไม่มีการนองเจิ่งนองเกิดขึ้นนะครับ